ก่อนออกกำลังกายสมควรทานอะไรไหม ไม่สมควรนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่ทำ fasting อยู่ทานอาหารสารอาหารในมื้อได้ถึงนะคะ ช่วงที่เราทำ fasting ถ้าเราจะไปออกกำลังกาย ไม่สมควรทานอะไรเข้าไป เพื่อกลัวไม่มีแรงกลัวไม่มีแรงออกกำลังกาย อันนั้นไม่ใช่นะคะ ผิดนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆทำ fast อยู่อยากออกกำลังกายก็ออกได้เลยค่ะแล้วเราจะมีพลังงานจะมีแรงออกกำลังกายได้ไหมมีค่ะ เพราะเรามีพลังงานจากคีโตนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมคีโตนเป็นพลังงานที่เราออกกำลังกายได้ค่ะ เราจะไม่เป็นลมไม่มีอาการเป็นลมแน่นอนค่ะ ถ้าเราทำ 42 กินแบบ low carb good fat ทำสารอาหารกินสารอาหารนิดหนึ่งนะคะ ไม่เป็นลมทำ fast ก็ทำ fast ได้นะคะ ออกกำลังกายพร้อมคู่กับ fast ได้เลยค่ะ เพื่อนๆอย่าไปทานอะไรก่อนออกกำลังกายนะคะ เป็นการปิดสวิตช์เผาผลาญการไขมันของเราลงนะคะ การที่เราทำ fast เพื่อเราไม่กระตุ้นอินซูลินเพื่อเผาผลาญพุงกลับมาใช้ แต่ถ้าเราไปทานอะไรก่อนออกกำลังกาย มันปิดสวิตช์การเผาผลาญแล้วนะคะ เราเสียนะคะ ได้ไม่คุ้มเสียกันเพื่อน เพราะฉะนั้นเราออกกำลังกายได้แบบมีแรงด้วยนะคะ แรงดีด้วยค่ะ เพราะพลังงานจากคีโตนนี่เองค่ะเพื่อนลองดูนะคะคุณน้อยใช้อยู่ค่ะไม่ต้องทานอะไรก่อนออกกำลังกายนะคะ แต่อยู่ในพื้นฐานของทานสารอาหารถึงในก่อนหน้านั้นนะคะเพื่อนไม่ใช่อดอยากแล้วไปออกกำลังกายนะคะอันนั้นเป็นลมแน่ค่ะ แต่ถ้าเราทำถูกหลักถูกสารอาหารถึงก่อนหน้าแล้วถึงเวลา fast เราก็ fast ในช่วง fast เราออกกำลังกายได้พลังงานที่ได้จากการออกกำลังกายก็คือคีโตนนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะความรู้ดีๆจากคุณหมอสลินค่ะเราติดตามครูน้อยที่ Facebook และ YouTube ที่ชื่อว่าครูน้อยพาลดความอ้วนนะคะ สวัสดีค่ะ